ท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ถือว่าโชคดีมาก จะมีลาภลอยก้อนใหญ่ สิ่งที่คาดหวังไว้จะสำเร็จสมหวัง ทรัพย์สมบัติแห่งสวรรค์ปู่กุเวรหรือท่านท้าวเวสสุวรรณจาตุมหาราชนาคีรีพิทักษ์ จะประทานพรอันประเสริฐสุดให้แก่ลูกหลานและครอบครัว ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 คาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณ อิติปิโสภควา ยมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกา ยักขพันตาภัทภูริโต เวสสะพุสสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ อย่างเช่นท่านผู้นี้ได้มากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณจาตุมหาราชนาคีรีพิทักษ์ ณ วัดป่าพุทธชินวงศาราม ม่อนพญานาคราช ตำบลห้วยแก้ว อำเภอภูกามยาว จังหวัดพะเยา
ชื่อโยมนงคานวงชัยเจ้า อยู่ภูกันยาวเจ้า
อ่า อืมมาจากหมู่บ้านไหน
หมู่หนึ่งเจ้า หมู่บ้านกวนเจ้า
อืมคุณโยมมาขอพรท้าวเวสบ่อยไหมนี่
ขอพรท้าวเวสมาสี่ครั้งแล้วเจ้า
เออแล้วได้อะไรบ้าง
ได้หวยไปสี่เตี่ยแล้วเจ้า เบ็ดตะเล็ดเซ็ตกับเกียบประมาณแสนหนึ่งแล้วเจ้า
เออปลดหนี้ปลดสิน
ปลดหนี้ปลดสิน
เออแล้วมีเทคนิคยังไงในการขอพรนี่
ก็บอกข้างเปิ้นว่าลูกซื้อเลขนี้เด้อ ช่วยลูกเด้อ
อืม